อายุ
ลานสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ โอ้ยพ่อไม่เจอกันนาน FC
อ่า
โอ้
ผมไม่
โอ้ย
ยเพิ่นไปทำงาน
ตามหาเลยนี่
ว่าผมก็บ่เคยเห็น
เข้าบ่อยบ่
โอ้ยเก็ดสองก็ว่าจับบ้างหมดแล้วว่างั้นน่ะ
โอ้ โห
เรียกผมมันมัน
อุ้ยคัก
ที่เฮ็ดมาได้มันเป็นสี่ตัวสี่ตัวนี่ส่วนมากมันเข้าบนแต่ว่าบางหนึ่งหกมันเข้าล่าง
ครับ ครับ
อืม
ไอ้งวดเมื่อกี้เข้าไหมพ่อ
เข้าครับผม
ไอ้อะไรนะสองเก้า
เออ
กับสี่แปด
ล่าง เออล่างนี่ล่างบ่เขาเขาบนบางหนึ่งหั่น
สองเก้าบอกพ่อ
ครับ เขาสองเก้าแต่ว่าเลข เลขมันมีอยู่สี่ตัว
เออ
เฮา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 จับไปจับมานี่ มันจะเป็นแปดตัว
ครับ
เออ ถ้าถ้ายิ่งล่างพร้อมมันจะเป็นที่หกตัวถ้าบ่ล่างกับบน อืมถึกแน่นอน
อืมถึงแน่นอน
ผม ถึกแน่นอน สูตรใหม่มานี่
โอ้อันอันนี้เป็นสูตรใหม่เหรอครับพ่อ
ครับสูตรใหม่ครับสูตรใหม่
แล้วไอ้สูตรสามตัว เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ไหม
บ่บ่ผมถึงมาแล้วมันบ่เข้าหลาย
โอ้มันหลุด
มันหลุดมันหลุดหลาย
สมัยก่อนนี่คือเข้ากี่งวดพ่อไอ้สูตรสามตัวพ่อนี่
โอ้ มันเก้าบ่แปดงวดเก้างวดงวดที่เก้ามันก็ค่อยหลุด
อืม
หลุดแล้วก็หลุดเลยบ่มาเจ้
สามตัวแปดงวด
ครับช่วง
คือสมัยก่อนเนาะ
อืมช่วงช่วงที่มันเข้าคือว่าน่ะมันมีสูตรคำนวณเฮามีมีถือมีเข้ามีหลุด
อืม ครับ
ขั้นขั้นนี้แล้วหนีเลยบ่มา
อืม
หนีเลยหนีเลยเออเดี๋ยวอันไหนมาใส่ก็
มันไม่มาเลยบอกพ่อ เออ
ก็บ่มา
แต่ว่าขันมามาตรงเลย
อัน
เออแต่มามาตรง
ตรงเป๊ะเลย
แม่น
แต่ว่าอั่น
จังว่าบัดนี้ผมเลยมาเอาไม้สูตรไม้เช็ดก้นมาไม่เอาสูตรนั้นมาก็ได้นี่ละงวดที่ห้าที่มันเข้ามานี่เลขสี่ตัวน่ะ
โอ้
อืมงวดที่ห้า
สี่ตัวนี่วินในนั้นเหรอครับพ่อ
เนาะวินในนั้นเลย ถ้าบนล่างมันสิเป็นที่หก
ครับ
ถ้าเอาถ้าเอาตัวบนมันสิเป็นแปดตัว
อืม
อันนี้คือบนอย่างเดียว
แปดคู่ บ่มันก็มีรางมาสิบหกว่างั้น
อืม
แต่ว่าบนบนหลุดงวดก้อนน่ะ
อ๋อ ครับ
มาเข้าล่างหนึ่งหก
ครับ แต่ว่าห้างวดแล้ว
อ่างวดละ
เดินดีคักเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแล้วคันวิ่งจักสิวิ่งตัวใดเพราะว่ามันเป็นที่ตัวต้องจับคู่เอา
ก็คือวินวินอยู่ในสี่ตัวนั้น
เอาละจ้าทุกคน
ครับผมวิ่งอย่างที่ตัวนั่นแหละ
อืม
ไม่บางหนึ่งก็ทางใดล่ะถือข้างสระบุรีบ่
เออเออ
เขา
เขาถือนำพอล้าน
เขา เออมาส่งพ่อสิกาแฟกินอยู่เขาให้มาพุ่นละ
โอ้ เอาคัน
เจ้าหนึ่งให้ห้าร้อยบ่เจ้าหนึ่งให้พันหนึ่งเจ้าหนึ่งให้พัน
โอ
ค่ะ
ห้าก็ได้เท่าใด
้เอาดีใจด้วยครับผม
เบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะค่ะเนาะ
เออเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์โทร
เบอร์เก่าเบอร์โทรพ่อล้าน
ผมบ่ได้เปลี่ยนนักเที่ยดอก
ทักหาพ่อลานได้นะครับผม
สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะคัน
บ่มันเป็นเป็นที่แม่แก่กันกันเลขศูนย์เฮานี่แต่คำนวณแล้ว แล้วคือแล้วเลยคันสิมาคำนวณอีก
อืม
ต้องเอาสูตรใหม่มาอีกมันสิหลายตัว
ปล่อยเที่ยเดียวแล้วเลย
เออปล่อยทีเดียวแล้วเลย
ไม่มีโค้งสุดท้ายใช่ไหม
บ่มีเลยของผม
โอ้
ยิ่งคือยิ่งสี่ตัวนี่ยิ่งเอาเลย
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะ
เออ
มันมันวิ่งบ่ได้ดอกเจ้เพราะว่าเลขสี่ตัวนี่วิ่งบ่ได้
โอ้สี่ตัวมีตัวใดแน่
งวดนี้
เออติ
มีเจ็ดโอ้มีห้ามีแปด มีห้ามีแปดมีเก้ามีสี่
มีห้ามีแปด
อ่า
มีเก้า มีสี่โอ้สี่ตัวนี้วิ่นเอา
เออสี่ตัวนี้เรียบร้อยเลย
อืม สูตรใหม่พัฒนามาใหม่
ครับมันมันมัน
แคนแคน
ที่ผมเฮ็ดบ่ได้คิดเป็นกากบาทไงตัวนี้เป็นห้าตัวนี้เป็นแปดตัวนี้เป็นเก้าตัวนี้เป็นสี่เป็นกากบาท
เดี๋ยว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 ทำ ให้ให้พ่อทำให้ดูดีกว่า
เออ
เนาะเดี๋ยวมันจะ เออ
แต่ว่าขั้นเฮาขั้นเฮาเล่นบนบนล่างมันสิเป็นสิบหกตัว
โอ้เป็น
เออเป็นอืมเป็นแบบนี้คันเฮาเขียนสิก็เขียนได้อยู่มันมันมันสิสับสนยาก
เป็นตารางอย่างนี้เหรอครับเป็น
อืมบ่เคยเห็นสูตรนี้จักเที่ยเดะ
โอ้
อืม
เนาะเราก็เห็นนี่เพิ่
ครับ
นี่
นเฮ็ดให้นี่
เออ
อันนี้คิดค้นมาใหม่เหรอครับพ่อ
ครับเฮ็ดขึ้นมาใหม่
โอ้
ครับ นี่ล่ะนี่ล่ะงวดงวดก่อนออกเจ็ดสองแถวนี้งวดออกที่หกผมมานี่
เออ
อืม ถ้าออกตรงนี่ที่เป็นที่เป็นบน
โอ้
ขั้นเสียงนี่ที่เป็นล่าง
เมื่อเมื่องวดที่แล้วคือสองเก้าก็แบบเดียวกัน
ครับ แบบเดียวกัน
โอ้เอาพ่อจับคู่ให้หน่อยได้ไหม จับ
โอ้ มันมัน
จับคู่ทั้งสี่หางนั่นแหละครับผม
มันสี่หางเลยบ่
แมน
มันก็สิ
เอาวินให้หมดทุกตัวเลยละพ่อ
ส่วนมากนี่ส่วนมากมันจะขึ้นแบบนี้
ครับห้าแปด
แปด
สี่เก้า
เก้า
ก็ถือว่าไม่หลายหางนะพ่อ
ครับเมื่อว่ามันกาปันซื่อ
ครับมีแค่สี่ตัวเอง
อ่า บนได้เนี่ย
ครับ เดี๋ยวให้ FC ไปกลับเอาก็ได้ครับพ่อ
เออบน
ทำไมเขียนเก้าสี่สองรอบแล้วพ่อสี่เก้าเก้าสี่
หึ นี่เด้สลับกันนี่เด้สี่เก้าเก้าสี่บน
อ๋อ บน
ตัวนี้บน
ครับ
ตัวนี้ล่าง
อ๋อ แยกกันบนล่าง
เออแยก ห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
โอ้ผมมักอยู่ห้าเก้านี่
เก้า
อืมเออมีมาหลายหม้องอยู่เอา
ห้า แปดโอ้มันคือเล่น <laughs> แปดสี่
ครับ
สี่แปดนี่ตัวนี้ล่างขั้นขั้นขั้นแต่ยิ่ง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 ล่างยิ่งตัวนี้
ครับ
อืมขั้นบนบนยิ่งตัวนี้ขั้นเอาทั้งสองมันจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออแปดตัวนะเนาะ
เอาแล้ว แล้วห้าสี่กับแปดเก้าไม่เอาด้วยเหรอครับพ่อ
บอครับบ่บ่บ่มาเสีย
เอาแบบนอนนี่คือไม่มา
เออบ่มาเลย
มีแต่ตั้งอย่างเดียว
ครับแมนแมน
โอ
คือ
ผม้ผมเฮ็ดบ้างแล้วมันหางวดแล้วนี่
หางวด
ห้างวดจะเป็นแบบนี้
บ่เออบ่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 มาจังซี่
โอ
มันเป็นสูตร้คิดใหม่มาใหม่แม่นบ่จ้า
เออมิ ครับขึ้นมามาเลย
มีแต่ ตั้งอย่างเดียวกับเฉียง
ครับถ้าถ้าตั้งจังซี่สิเป็นบน
ครับอ่า
ถ้าไปจังซี่สิเป็นล่าง
โอ้
เออ
ห้างวดแล้ว
ห้างวดแล้วนี่งวดที่หก
อืม
ครับ
อืมอะ
โอ้
ผมว่ามันมันหนีบ่รอดแล้วคันเป็นจังซี่อืม
เออเป็นสูตรที่ไปเรียนมาใหม่เนาะค่ะ
เออ
โอ
มัน้ ไม่
เข้าบ่คันได้ออกช่องจักเที่ยสูตรนี้ครั้งแรกเนาะค่ะ
ยังครับยังยังที่ สูตรนี้บ่บ่เห็นมาจักเทื่อ
ของพ่อลาน
เออ อันนี้เป็นครั้งแรกนะพ่อเนาะ
เอาอืมแต่กี้มันสิเป็นโตแบบสองโตสามโตให้โลดเนาะจับคู่ให้โลดเนาะ
ครับครั้งแรกครั้งแรก อืม
สูตรของพ่อลาน
อืม
เอายกขึ้นอีกจักหน่อยนะคะบัดนี้
อ่ะยกขึ้นได้พ่อ
ถ้า
เอาเอามือออกนิดนึงพ่อ
มันมันวิ่นจับกันจั่งใดก็พ่อเวลาจับกันอยู่ในตารางนั่น
ถ้าถ้าโอ้ยเนาะมันเกิดล่มไหม
ลมแรงลมแรง
อืม
นี่นี่ถ้าขึ้นไปจังซี่ขึ้นลงจังซี่เป็นบน
ครับ
อืม
ขึ้นลงนี่เป็นบน ถ้าเสียงนี่สิเป็นล่าง
อืม
เออ
ผมผมเฮ็ดเบิ่งแล้วมันมันมันหางวดแล้วนี่งวดที่หกนี่ถ้าถ้าเสียงยังว่าผมผมจับเสียงให้คือหาเก้าเก้าหา
อืม
ครับ
อืม
สี่แปดแปดสี่นี่สิเป็นล่าง
ต้อง คันจับตรงได้บ่
เออขั้นขั้นตรงนี่สิเป็นบน
โอ
ครับ
อืมที่ผมเฮ็ดให้นี่
้ สูตรมันนั่น
เนี่ยสูตรมัน
คันตรงนี่คือสิเป็นบน
เออขั้นขั้นมาลักษณะเก่านี่ไม่มันสิแม่นจังไดมันก็แม่น
อืม
อืม
บ่ต้องเอาหลายตัวดอก
คือ
มันบอกหลายตัวดอก
ค่ะอันนี้จับมาแล้วห้าแปดสี่เก้าแปดห้า
อืม ขั้นหลายนี่ ห้วย
เอาสามตัวมีไหมพ่อหรือว่ามีแค่พ่อสอง
เก้าสี่
ครับ มันมีสองตัวนั่นน่ะที่ผมเฮ็ดได้แต่ว่า
อืมมันเป็นสูตรสองตัว บนล่าง
หลักร้อยหาบ่ได้เลย
โอ
อ้ืม
นี่ละบนคือบนล่างคือล่างแต่ว่าผม
ขอยกขึ้นอีกสูงอีกจักหน่อยแน่จ้าบาดนี้
เจ้าให้กลับ
เอาขอนิ่งๆนะพ่อนะ
สิแคปไว้จ้าขอนิ่ง
อ่า
ๆ นะคะ
ครับสี่แคปไว้นะครับผม
เบอร์ก็เบอร์เก้านั่นละ
ค่ะ สูตรนี้ห้าปี
ที่ไอ้
โอ้
ห้างวด
สูตรนี้ห้า
ห้างวด
ห้างวดห้างวดมาห้าปี
งวด
อืมนี่งวดที่หกงวดนี้แหละ
เลย
อุ้ยไปเรียนสูตรมาใหม่ไปได้สูตรมาใหม่
อืมเป็นแนวทางนะครับผม
ห่วย
ว่าซั่นเนาะ
ซึ่งก็ก็กับผมกับทิมมันละเผาทิมมันละอืม
โลดถิ่มเลย
เผาทิมเลยบอกพ่อ
มันบ่เข้าเลยเด้มันละมันปีต่อปีนะมันจังได๋ล่ะ
เขามาขอเรียนสูตรนำได้บ่ค่ะพ่อแนวเนี่ย
เว้ยก็เอาแต่ผมเฮ็ดให้แล้วมันทำนี่ก็พอแล้วล่ะ
เออเนาะ
เออเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวผมเออ
เอาแข็งแข็งรถเนาะพ่อเนาะ
แทนรถ
แขนๆโลด
บ่ต้องเอา
เออ
มันหลายสูตรโพดเนาะ
หลายตัว ห่วยเจ็ดเจ็ดสองมันก็โอ้ยมันคักมันแน่ก็ผมก็กำให้จับแบบนี้ละ
อืม